สบายดีเนาะพี่นอ้องเູื่อนฝ่ายสกูสุคนเนาะมนี้สิมารีวิวตรงไห้ทุ่งหน้าเนาะน,าน,าน,นี่ได้งูตัวนึงเนาะไปไปเบิ่งเลยเนาะ เขาพี่นีบรายงานบรรไดเนาะมันคือพี่กายพี่กายงานเมลีเขาพี่กายทางนาคเมนเบิดนาองบบาวเนาะกำลังเรื่องเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วเนาะจะน้อยไปเบิง เาอยู่ในห้องทำเนะาะมันลายชำได้เนาะเขาสุกไลยเนาะตอนนี้พนกต็ตกแน่เนกี่ยวเองเนาะพี่น้องเนาะมาแรงเอาจักเนาะประมาณเดือนหนึ่งหมละจังสีเหลวเนาะเพิงหมดละ กว่างเติบเนาะนาของเบาจังหน่อยสิไปบึงเบากองเขาเนาะวิธีกองเขามันสกองจังได้เนาะเข่าตัวนี้ก็ยังมาทันไล่ยนห้งามเนาะ วิธีกองเขาเนาะพี่น้องเนาะกองเขาแบบมให้ใกล้กินเนาะเอามาปิ้นทั้งในเอาผุ้เพื่องเอาไว้ทั้งนอกเนาะ เวลาห้ากล้องแล้วก็สิประมาณนี้เนาะทางนอกน,น,นอะครับมาทั้งในก็สิประมาณนี้เนาะเอาชิมากล่องกันเลยเนาะ ฝากติดตามดีเดอร์ซองไม่เมื่อไม่นี่นะพิภพประกานได้ขอโษขอษก็ัยเนาะกองผ้าอาจสิญยากแน่น่อยหนึงน่งเนาะพี่น้องกันมากองใจกสิช่วยบ่ายแนย่ กล้องแล้วแล้วก็ขึ้นเยยบเนาะพี่น้องเนาะเยยบให้มันแน่นเนาะ หลังจากเหยียบแล้วค่ะกองต่อเนาะพี่น้องกองไปกองไปเนาะจนว่าบิดมัดเขาแล้วเนาะ ก a สิไดประมาณนะคนนะ ต้องฝ่าอากาศกันมอชิตกเนาะฝ่าอากาศพามืดคืมแหง้งตกแห้งเนาะทั um ้งเนื้อพวกปลาเรือแห้งเนาะแต่ทาง,บานนางบาเบาะนี่ยังประทันตกเนาะไม่เลี่ยมอาจากดิฟุนตกนทางไหนก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทางนอกก็ประมาณนี้เนาะ จังได้กับภาคติดตามในเด้อพี่น้องเป็นซองใหม่มือใหม่เนาะเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะมื่อหนาพบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ใหม่มาใหเนาะ